อ้วนเขาบอกว่าเขาทำงานวันจันทร์ ไม่ทำวันพุธนะ
จ้ะ มีจ้า
ชายทะเลสวนสน
จ้า
อ้าวจองเปไปแล้วหนึ่ง
เอาเอาเมื่อไหรอ่ะ
ดู คนจองเป
วันนี้คงไม่ทันเพราะหนุ่มไม่อยู่
อืม
ได้อ่าได้ได้ได้เอาสิบห้านะ อ่ะสี่สิบนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวได้ล็อกไว้ให้ อ่าได้ได้
อืมถังขยะ
จ้าจ้า
เดินตามเลยนะ เตี้ยมา
ครับเขาอยากให้เลย ธงครับ
ไม่ให้เลย
อืมอยู่พอดีธงได้ลูกอยู่ได้ตรงนั้นนะพอดีธงเลย
ไม่
ไม่ได้พอดีธงอะตรงเรา
ถ้าชอบ อืม
ตรงเราพอดี
เอาอยากได้เหรอ
ตรงอยู่แค่นี้
ตรงเราอะพอดี
อืม
นั่นนั่นเปี้ยงนี้แหละแกะ ใจลงดูดีๆกันอ่ะ
นี่นี่นี่ข้าวหมูแดง
ไปต้นไม้
ก็หลายคนนะลูก
อืมเกิดเรื่องลูก
เลยต้นไม้เลยธงเขาเลยธง
อืม
โอ้ย
ฟ้าฝรั่งมาสองสามอันนะ
ไม่ร้อนหรอกทีมมันก็จะคอยแดดร้อนแล้ว แดดมาไหนวะ ว่าตกตก ตกเนี่ยร้อนแต่ก็ไปที่เนี่ยไม่ร้อนนะ เตียงนอนเตียงไม่นอนเนี่ย ไม่ได้ซื้อน้ำกรดเลยใช่ไหม ตรงนี้มีไหมตรงนี้
เฮ้ยทำไมหยกได้มาเร็วแล้วพวกนั้นมาช้า ไอ้พวกที่ร้องเฮลเฮลไม่มีญาติเหรอ
ครับญาติยังไม่มา
จบไรญาติ
เหมือนพ่อตอนเป็นทหารแล้ว
ไม่เอารถกลม เดินไปเอารถกลม นี่นี่มันทำไงเนี่ยไปลงน้ำกันไปแล้วเนี่ย น้ำก็อยู่ไม่ได้
หมายความให้เรียกเรียกเพื่อน
ลงน้ำเปียกทำไง
เอาไหน
นั่งอย่างนี้นะ แม่มันก็มาเสื้อผ้ามาด้วย
ว่าไงวะไม่ฟังไม่รู้เรื่อง
เขาบอกห้องน้ำ
ฮะ
ห้องลงทะเบียนซ้ายมือ
น้ำอ่ะ เวลาเวลาไปเข้าห้องน้ำต้องไปบอกเขาอีก
อืม
ไป
อ้าว ไหนอะ
แม่ง่วงแล้ว
ลงมาเลย
อืมเวียนหัวอีกแล้วอ่ะ
นั่งลงนะ
ฮะ
ก็ญาติยังไม่มา
เวียนหัวจะอ้วก มียาพารามั้งเหรอ
ไม่ยัง น่าจะมา
แม่ไม่ได้นอน
<laughs>
ไม่นอน
แม่ง่วงนอนอยู่
ซื้อมา
ฟังเสียงโทรศัพท์ดิ
เออ
ฟังเสียงโทรศัพท์แม่ไว้นะ
เนี่ย
อื้อหือ
นอนไม่ค่อยได้หรอกเดี๋ยวกิ้งเดี๋ยวกลาง
ซื้อมาใหม่
เออกูมีตังค์กูก็อยากใช้ดิ คราวที่แล้วกูเอาตังค์ให้มึงหมดเลยอะ
อ๋อเขามาเก็บนี่ไม่ได้ไง กระเป๋าแม่แม่มาไม่จะตังค์
ไม่น่าถามเลยซื้อทำไมซื้อเพราะโง่ไง
เจอ ตังค์หนูทำได้
เดี๋ยวนี้พ่ออะไร
ไม่ยกใช้
โอ้ยไม่ต้องใช้ไม่ได้ยืมพ่อมึงยืมอ่ะ
ก็ตกลงกันแล้วอะถ้างั้นก็ไม่ต้องใช้จบไม่ต้องเอา
ยอดเท่าไหร่ยอด
สองพันห้า
จะใช่หรือเปล่าแล้วที่สองร้อยกับอีกห้าร้อย
ไม่มี
อ้าวที่ผาย
รวมหมดแล้ว
แล้วทีละร้อยทีละร้อยสิบที
ถ้าพูดอย่างนี้ก็เอาไปห้าร้อยพอ
เปลี่ยนไปก่อนอย่าเพิ่งอาบ
เฮ้ยเข้าไปในนี้นะเนี่ยดู
เออ
นี่นางมาร้ายเพื่อนๆดูไว้อืม ร้ายจริง ที่เขาลือกันไม่ใช่ไม่จริงจริง
มีหน่วยพยาบาลเปล่าวะ
มีมี
ไปขอพาราสองเม็ดดิ
ยก ไปขอพารามาให้แม่สองเม็ด
โยกมันเดินเจ็บตีนนะพ่อมีรองเท้าให้มันใส่ปะวะ
อืม
โอ้พูดถึงเจ็บตีน ตายลืมจนได้อ้ำเอ้ย
ทำไมอ่ะ
แม่ แม่ใส่ใส่กระเป๋ามาแล้วลืมไม่นะนะที่เพิ่งตีนผูอะ
หืม
เออ
นี่รองเท้ามี
ไม่เหลือ ไม่ค่อยได้ฝึกแล้ว ไม่ค่อยได้ใส่คอมแบท
พ่อโทรพ่อหยกอะโทรมาคุยกับพ่อ บอกว่า พ่อช่วยหาซื้อหมวกทหารเรือให้ใบ ที่มันมี สมอข้างหน้า บอกว่า ของพ่อเมื่อก่อนมีทหารเรือใช่ไหม พ่อไปแลกทหารอากาศไปแล้ว เอาทหารอากาศไม่ได้หรอพ่อ ไม่ได้หรอก ฉันอยู่เรือ <laughs>
ปาผ้าม้ามาหน่อยดิ
เสร็จแล้ว เขาบอกว่า อ้าวก็ลูกเป็นทหารบกเอาทหารบกไม่ได้หรอพ่อ หาซื้อง่ายหน่อย ไม่ได้หรอกฉันเป็นคนเรือต้องเอาทหารเรือ แล้วเนี่ยเขาก็จะมาแล้วนะเขาบอกเดี๋ยวเขามานะ เขานั่งรถไฟมานะ เขาบอกถึงสามยอดเขาจะโทรหาผมเลย ให้ผมขับรถไปรับแล้วไปกินเบียร์กันครับบอก แล้วก็ ต้องไปหาหมวกให้เขาให้ได้นะ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเนี่ย
ไอ้ที่โลตัสหมีที่ไอ้อ้ำว่าหมีเนี่ยแหละอ้ำ
มันมีพวก พวกเนี้ยพวกท่าเนี่ยอ่านสวย
วันนั้นที่อ้ำ
อันที่มันมาตั้งคันนี้ไหมที่มีกางเกงขายด้วยนะ ตอนแรกแดงตรงนั้นมันก็มีขายนะแล้วพี่ยกที่โรงเรียนนะที่มันดูห้างจุดร้านเดียวกันไหม
อ่ะกินให้หมดก่อนเนี่ย หนึ่งสองสามสี่
ไม่เอาอย่าพาราสองเม็ดใช่ไหมครับ
อืม
สี่เม็ดเลยเอามาเผื่อไอ้อ้ำด้วย
เพื่อมา
อ่าเดี๋ยวเผื่อมึงทะเลาะกับพ่อ
เอออยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วงหนุ่มต้องกินยา พ่อต้องกิน
กูหนีมึงไปดีกว่า
นี่ไปเถอะหนูโทรเรียกเพื่อนได้
พ่อว่าพ่อไปขอเองดีกว่าว่ายามันถึงจะเท่ หนูไปขอไม่เท่อะ
ไม่ไหวครับ
เดี๋ยวเป็นทหารไม่มีเกียรติอะไร เดี๋ยวเขาซ่อมเสริมที่อะไรก็ยุ่ง พ่อไปพ่อไปขอเนี่ย
เออป้าไปขอแน่นอน
มันมีราคีกว่า อยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้ก็ยังไม่รู้เลยครับ
รู้เดี๋ยวพ่อเดินหา
ไปถามพวกทหารนั่นแหละ
ไม่ต้องไปอ่ะกินข้าวเถอะ เป็นทหารทำหาอะไรก็เดิน เดินแรงเดินเร็วหน่อยไม่เจอพวกนักศึกษาไม่หันไปมองก็โดนทำโทษแล้ว กลับบ้านโดนเมียทำโทษ มีเมียเหี้ย
ตังค์ไม่ต้องเอา
ไปยังเหรอ เรียกอะไร ตังค์ไม่ดี
ไม่แกอยู่แบบ มามาไง
ตอนนึกออกเลย
ยกหัดพูดให้เต็มเสียง
นะ
พูดให้มันเข้มแข็งหน่อยดิโอ้นี่หมองพูด
คนนู้นทำงานดึกตีหนึ่ง คนนี้ เที่ยวดึก ไปดูแจ๊สหัวหินมา คนนี้ฝึกหนักเมื่อวานนอนทั้งวัน
ดีเปล่า
เฮ้ยนะดูเดี๋ยวจิ๋มโอนตังค์เท่าไหร่นะเล่าให้ฟังยัง
ที่เราจะส่ง
ครั้งแรกแบบนี้
โอนห้า พวกนั้นไม่มีญาติมาเยี่ยม ยัง อยู่ในทะเล เอออย่างเฮ้ๆอยู่ทะเลนู่น แย่ไม่มีญาติ อยู่กลางทะเลไปก่อน
ขึ้นมา ได้ล้างมือ
อาหารนี่โดนซ่อมอยู่ฮะ ซ่อมกันอยู่ <laughs> ซ่อมกันอยู่ แล้วแต่ใครไปแจ้งเร็วแจ้งช้าครับใครไปแจ้งเร็วก็ อย่างลุงใหญ่นี่ ไปแจ้งเร็วก็ พ้นโทษเร็ว คือได้ไปกินข้าวเร็ว เลือกแจ้งช้า โอเคครับบรรยากาศโดยรอบจะเป็นอย่างนี้ ครับ ให้เห็นวิวทะเลแล้วกันครับ กดไลค์กดแชร์ครับไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยไทยครับโดยใหญ่ใจดีอย่าลืมกดติดตามครับตัวแดงใต้คลิปไม่แน่ออนทัวร์